เส้นเนี้ยฉันซื้อมาเองกับมือฉันใส่ยังไม่ถึงครั้งเลยนะ แล้วมันก็หายไป จับมือใครดมไม่ได้ ที่แท้ อีผัวสิ้นคิดข้ามให้แกนี่เอง เร็ว เร็วพอกันทั้งคู่เร็ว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  แม่ก็รู้นักนะ ว่าแม่แก ไม่เคยสั่งสอนแกหรือไง แกถึงไม่มีปัญญาหาผัว อ๋อ หรือว่าแม่แกและยายแก ก็แย่งผัวชาวบ้านเป็นอาชีพเหมือนกัน ฮะ ความร่านมันถึงได้พลาดเข้ากระแสเลือดขนาดเนี้ย ฉันจะบอกแกให้นะ ว่าเมื่อวานเนี้ย ฉันตามเข้าไปดูแกกับผัวฉัน ระเริงร่านพล่านรักกันในม่านรูด
มึงว่าอะไรมึงจะตบวะเนี่ยกูรออยู่นะ
พี่พกมาค่ะ
นภาเป็นบ้าไปแล้วเหรอทำอะไรเนี่ยอะไรอ่ะครับ
เกิดอะไรขึ้นนะ
รอมึงก่อนแล้วนะมึงตบเมื่อไหร่มึงบอก
ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ
ว่าต้องมีเรื่องแน่ๆเลยครับ
คุณกิต
เกิดอะไรขึ้นนะครับ ปล่อยนี่เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
มากันอีกแล้ว ฉันจะบอกให้นะ ว่าฉันจะฆ่าแกสองคนก็ได้เมื่อวานเนี้ยแต่ฉันก็อยากให้แกรู้ไว้ด้วยนะ ว่าผู้หญิงอย่างหล่อนเนี่ย ไม่มีใครเขาเอาจริงหรอก
มึงจับได้เออ
ผัวฉันเนี่ยนะ
มึงเอาอะไร มึงเอาหัวหรือเอาหัว
ต่อให้ ใครมันก็เอาทั้งนั้นนั่นแหละ ถ้าแกคิดจะหวังเงินทองแล้วก็ ฉันจะบอกแกไว้ให้นะ ว่าไอ้ผู้ดีเก่าคนเนี้ยมันคือปูก้ามโพลกมีแต่เปลือก วันๆก็คอยแต่เกาะเมียกินเป็นแมงดา
มันเลิกจับหัวแล้วใช่ไหม โอเค
ไม่เคยต้องการอะไร
เอามันจับอยู่
อ๋อเหรอ เขารักฉัน ไม่รักฉัน ไม่รักคุณเลยอ๋อเหรอ เขารักแกเหรอ รักมันมากใช่ไหม เขารักแกคนเดียวใช่ไหม ได้ไหม
พอแล้ว
นี่มันก็คงจะเป็นสัญญารักจอมปลอม
อ๋อสร้อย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 
ที่ผัวฉันไว้ให้กับแกละสิใช่ไหม
เดี๋ยวจับหูฟังก่อนเดี๋ยวมันตบ
บอกมันสิ บอกมันว่าคุณรักมันคนเดียว บอกมันสิ ฉันบอกให้บอกมันไงล่ะ เห็นไหม เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ว่าผู้ชายอ่ะยามหน้ามองตามัวมันก็พูดอะไรได้ทั้งนั้นนั่นแหละ
มึงฆ่ากูได้แล้วอะไรเงี้ย
นางโง่
โอ้ ดังเพี้ยเลยกู
อายเหรอ อายมากเลยไง ประกาศให้คนรู้ว่าใครที่มันหน้าด้านเหมือนอีนางเนี่ยมาแย่งผัวฉันมันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ฮะ
ตบยังตบแล้วหนึ่งนัด อ่ะตบให้อีกทีหนึ่ง
ปล่อยนี่ตา
ไม่ต้องปล่อย
เดี๋ยว เราต้องเวอร์ชันตกบันไดแล้ว
ร่ำร้องกันทั้งอาทั้งหลานเลยนะ เสน่ห์นางเนี่ย มันคงจะเลี่ยมทองเลยสิท่า
พอแล้วนะพอแล้ว
ไปฉันบอกให้ไป
แค่นี้ก็เกินมาแล้ว พอแล้ว
ไป
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาล่ะฮะ
แล้วไงทำไมฉันจะทำแล้วจะทำไม มุกเก็บไหมคะ มุกก็เหรอเก็บสิ เก็บไปครบทุกเม็ดเลยนะ เอาไปคล้องคอมันอย่างเงี้ยไปเก็บสิไป
ไม่ต้องเก็บหรอกแค่นี้ไม่อายคนพอหรือไงฮะ
อายเหรอปล่อยนะปล่อย นางมุตาจำไว้นะจำวันนี้ไว้ให้ดี ขืนมายุ่งกับผัวฉันอีกแล้วก็ฉันเอาแกตายแน่
เอาล่ะพอแล้วกลับบ้านได้แล้วนี่เป็นสถานที่ราชการนะคุณ
จำไว้
ไป
ไป
รับไม่ได้ โอ้ย ตกโต๊ะ จบแล้วพอแล้ว โอ้ยตกโต๊ะเจ็บเจ็บจริง พี่ตก โอ้ย โอ้ยตายละ เดี๋ยวนะฮะ คือผมไม่รู้ว่า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ โอเค มาวาดรูปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวสักพักแม่งเพชรมา ขอฉากฆ่าตัวตายโอ้โห เฮ้ยเอาจริงเหรอ ลงแท็กด้วยแท็กด้วยแท็กด้วย อยากเห็นสภาพตัวเองไหมตอนนี้